เนนมีเนนที่ไปด้วยเมื่อวานไหมครับมีเนนที่มาเล่นน้ำเพลินป่าเมื่อวานที่มาเมื่อวานวันนี้กับเมื่อวานตอนไหนแรงกว่ากันเมื่อวานครับเมื่อวานวันนี้วันนี้แรงกว่าอืม เดินเรชากาาสว่เดินกลับคืนแต่แต่มันลื่นตัก่อนมันลื่นนาะพี่แกก็วอนาอืม a ruca มาาน้อจากหนองกาดเรามาเรียนกันนี่มาจากไปจันเรียนกีนี่ แล้ววันนี้หมิ่นหมิ่นไหมที่แกเพิ่งเกาะไว้แล้วครับว่าไว้แล um. ้วเกาะไว้แ nah ล้ว okay. วันนี้ก็ตกลงไปก็ได้สักพักแก็แบบหลุดมือเพื่อนเอ็นมาเชื่อกูด้วยครับแล้ววันนี้นี่นี่ต้มน้ำก็เลยโดดโดดลงไปซอยครับสององค์เราลงไปช่วยอีกอีกองค์นึงลื่นลงไปครับโดดโดดไปช่วยองค์นึงแต่อีกองค์นึงองค์องค์ที่หายนี่ตกก่อนใช่ไหม ตัวก่อนนะตัวก่อนแล้วอีกสององที่เข้าโรงพยาบาลนี่โดดลงไปช่วยอีกองหนึ่งอีกองหนึ่งตัวน้ำน้ำเครับโดดลงไปช่วยครับอ่าแต่อีกองหนึ่งน่ะลื่นลงไปอืมทั้งหมดสามองที่ลงไปในน้ําใช่ไหมครับอืมแล้วพอนี้เสียงสุดท้ายว่าไงนะชื่อคุณด้วยครับแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนจมครั้งแรกเราลุกขึ้นเออขึ้นมาได้อีกแต่ครั้งที่สองหายไปเลยครับอืมรู้สึกยังไงทีนี้ทำอไรไม่ถูกครับเนอะครับที่เรียนบาลีอยู่เนาะครับ ลราที่วัดมีพระเรียนเนียนเรียนทั้งหมดกี่กี่รูป35มสอ๋อพระก็เรียนทีนี้น้องอ่านิ่ง่นิงดีเรองอปี๋อนี่นี่ปีอีกกี่ปีจะจบพอเรียนไปเรื่อยๆจนประโยคเก้าอ๋อตอนนี้ประโยคหนึ่งสองผ่านเลยเรียนสาม เนล่นประจำแต่ที่นี่น้ำไม่เยอะแบบนี้เไมยมาถึงนี่หรอกปกติอยู่เช่นทางวัดับน้ำมันไม่แรงเลยครับมาก็เห็นก็ก็ไม่เรอเราุไม่ได้ที่นี่วัดใกล้แหล่งน้ำก็มาไม่ให้ลุน้ำมันอืมน้ำน้ำมันมีอากาน้ำครับ นออเนี่ยเนี่ยนี่ยเนี่ชื่อจริงชื่ออะไร